หนึ่งศูนย์แล้วผมก็เปลี่ยนช่องเป็นไผ่ค่าย toopu Gamener ใครที่สังเกตดูก็จะดูแล้วผมวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสองคนก็คือ คุณโชกุนกับคุณคุณอะไรครับ คุณอะไรครับ คุณอะไรครับอือหือคุณอะไรครับ โอ้โห หายไปแล้ว
มันปิดไมค์
อ้าวคุณคอมมานโดมาอีกแล้วครับ คุณนิวและอีกคนนึงครับ ใครครับ โอ้โห ไม่มาเอ้ยจ้าเอ๋เจออีกคนนึงแล้ว
ไม่เกมเมอร์ทีวีครับผมจีจีครับ
วันนี้เรามาเล่นมินิเกมอะไรกันครับ
เอ่อรูปดาบครับลืม
ลูกดาวก็คือจะไว้ว่าเกมนะ
นี่เกมเซเวอร์เกม
แต่ว่าว่าเกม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 
แนวแนวมีกล่องแล้วก็หาของนะครับ
แล้วก็ฆ่ากันนะครับ
แล้วก็ฆ่ากันตอนจบ
นี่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 แบบกดสุดท้าย
ห้องชั้นแปดห้องชั้นแปด
วันนี้ challenge ก็คือห้ามพูดคำหยาบอาจจะไม่ทัน
ได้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 
อย่าสนใจเมฆเลยอย่าสนใจเมฆเลย
เฮ้ยเปลี่ยนห้องไหมเปลี่ยนห้องเถอะ
เปลี่ยนน้องเลย
เออเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
เออเอา challenge ดีกว่า ใครตายคนแรก แกล้ง
เอางี้ดีกว่า
แกล้งไปอะไรดี
เอางี้
แกล้งอะไรไปดี
เอางี้ดีกว่าทำทำ challenge ดีกว่า
challenge อะไรจะเล่นอะไร
ห้ามพูดคำไม่สุภาพอย่างแรกเลยนะ challenge อย่างที่สองก็คือ
อืม
ให้ทำการฆ่าคนได้มากที่สุด ใครฆ่าน้อยที่สุด คนนั้นโดนลงโทษ
อืม
อะไรวะ
อย่าอย่าลืมอย่าลืมไปติดตามช่องไผ่ด้วยนะครับผม
ฆ่าฆ่าเยอะที่สุด
เขาจับ
ครับอย่าลืมติดตามห้องคุณเมฆนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปครับ
เมกเมอร์ นี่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 
เอกเอกเอก
นี่นี่
ดัดเมฆอีก
คลิปนี้อาจจะลงช้าไปหน่อยนะครับ
เหมือนกัน
โอ้ด่านเมฆนี่เล่นยากโคตรเลยนะเว้ยไอ้โชคดี
เออคุณคุณไผ่ครับช่องคุณเป็นแนวอะไรครับผมถามหน่อย
แนวเล่นเกม cast เกม แล้วก็อาจจะบางครั้งอาจจะมีภาคด้วยครับ
อ๋อภาคโอเคครับผม
ใครพูดคำหยาบโดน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 ทำโทษเหมือนกันนะ
ทำโทษอะไรวะ
จะมีคนดีไลค์ ไม่เอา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 เดี๋ยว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 
ไม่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 
เราจะไปดีไลท์ทุกช่องเลย
ใครแพ้ทำตุ๊ด ใครใครแพ้ ใครพูดคำหยาบเป็นตุ๊ดร้อยแปดสิบวิสามนาที
ถ้าท่านโลบานี่ชิบหายแน่
อ้าวไม่พูดแล้วตุ๊ด
อ้าวไอ้ไอ้
ทำคลิปเลยไม่ตุ๊ดร้อยแปดสิบวินาที
เอ้ยไปเดี๋ยวเอาไปได้ไหมลืมลืมลืม
เอาใหม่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 
โอ้ยโอ้ย
ตุ๊ดร้อยแปดสิบวิ
อะก็เออคุณไผ่ครับ คุณไผ่ครับอาจารย์โลมาครับจะเป็นไงครับผม
คงจะสนุกน่าดูครับ
<laughs> ชี้เก่งครับผมคุณคุณโชคคุณก็อย่าเยี่ยมครับผม
อะไร
โชกุนโดนไล่ครับ โชกุนโดนไล่
แล้วโดนไล่เนี่ยอ่ะเออ นั่นแหละเห็นไหมเมฆแม่งชวนคุยอ่ะ โอ้จบแบบเมฆ
โชกุนน้อยโดนไล่ โชกุนโชกุนโชกุนดูในตัวดิมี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 รองเท้ามีมีกางเกงเพชรเปลี่ยน
ในตัวใคร
ขอขอขอ อ้าวอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยดาบดาบเอาดาบมาเอาดาบมาดาบมาดาบมา
ไผ่ มีสองหมื่นกว่าแล้ว
เนี่ ยดาบดาบละอาจจะ
นิวเดี๋ยวส่งตังค์ให้พี่หน่อยดินิวตอนนี้พี่ตะขาดอยู่หนึ่งหมื่นสองพันอ่ะต้องการหนึ่งหมื่นสองพัน
เขาตบเหรอเปิดฉากก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคชุดนี้
ชาติเลยได้ไงไผ่
เออ เออคุณนิวครับถ้าไม่พูดปรับแพ้นะครับ คุณก็ต้องโดนด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ถ้าไม่พูดนี่โดนปรับแพ้นะครับทำตุ๊ดเหมือนกันนะครับ
อันนี้ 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 อันนี้เอามาจากช่องสิบสองคามครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ เอามาจากช่องสองทางส่วนเครดิตเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้ล่างทีนะเดี๋ยวผมให้ลิงก์แล้วกันนะ
รู้สึกว่า challenge นี้มันลำบากจังเลยครับผม
ใช่แล้ว challenge นี้มันโคตรลำบากเลยครับ
ครับผม
คำว่าโคตรนี่ก็ถือว่าเป็นคำหยาบอยู่นะไผ่
ไม่ไม่ไม่สำหรับเรา
ถือว่าเป็นถือว่าเป็น
อ้าว
ถ้าเอาจริง ๆ ถือว่าเป็นด้วยคำว่าโคตรอ่ะ
เออ คุณไผ่กับ
เยอะมากเลยนะครับ
คุณไผ่อ้าวคุณไผ่ครับเดี๋ยวผม
ตายแล้วครับ
เดี๋ยวผมร้านของผมของคุณเองครับผม
ตบตัวนั้นเลยครับตบตัวนั้นเลยครับตบตัวนั้นแล้วเหลือหกครับเหลือหกกระทืบเลยกระทืบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสู้กันอะไร
กระ ทืบกระทืบกระทืบเลยกระทืบเลยกระทืบเลย
กระตืบกระตืบเลยแหละ
เออนั่นแหละครับ
เจอนิวคุงเกมซ่า
เนียวเกม
คุณนิวครับถ้าไม่พูดโดนปรับแพ้นะ
เนียวดับอ่ะเนียวชุบกอดไดมอนด์เอ็มชาร์เอาไปเดี๋ยวพูดอะไรเนียวไม่พูดปรับปรับแพ้นะ
อืมทำรู้ทำตุ๊ดนะ
วันนี้ จะลงคลิปไว้
วันนี้ไม่ต้องลงคลิปหนึ่งสองคลิปเพราะว่าเราเราจะชีวิต
โอ้โหอันนี้อันนี้ อันนี้ดึงจากลอันนี้ดึงจากอันนี้
อุ้ยโชคดีเราเป็นคนดีแล้วเราไม่ค่อยพูดคำหยาบ
อืมเหรอ
เราไม่ได้เชื่อเหมือนใครสักคน
อ่ะจริงๆนะใครพูดเป็ดเนี่ยโอ้โหโดนทุกครั้งเลยเอาจริงๆอ่ะ
เรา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 ไม่เราเราบ่อยมากเราไม่เคยพูดเลยไอ้คำยงคำหยาบเนี่ย
เออแล้วเราแล้วเราอ่ะ
ไผ่เนอะตัวเราเลิกกันสองคนเราก็ไม่พูดเลยเนาะไผ่เนาะ
ไม่ได้
เราเลิกกับเมฆเท่านั้นนะที่จะพูดอ่ะ
เจ็บที่เอ๋ย
เจ็บที่ต้องรู้ไม่เอาไม่เอาดีต้องบิน
จ้ามือดันโดนติดอาจารย์โดนติดติดเดี๋ยวโดนติดติดไปดู
เดี๋ยวนี้ก็ติดเดี๋ยวได้บินแน่เมฆอ่ะ
อืม
ท้องไม่เดี๋ยวได้บินแน่
อย่าสู้ไก่นิวตัวตัวจัด
ป่าสู้เลยครับสู้เลยสู้เลย
นิวจ้า
one two three four สู้เลย
ตื่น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 อ่ะเรียบร้อย
นี่สู้ด้วยกันเต้นเหรอ
ใส่ใส่
เฮ้ยมาแข่งเต้นกันใครชนะ
อ่ะขอเพลงที่ดีออกมาตื่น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 
ห้ามตบกันใครเต้น
ตื่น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 
เอ้ยเอางี้ดีกว่าให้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 โชกุนกับเราตัดสินว่าใครชนะเต้นเลยเต้นเลยหนึ่งสองสามเต้น
ไผ่แล้วว่าพวกมันไม่ตึงมาล่อไผ่
ใช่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 
<laughs>
เดี๋ยวหาคนให้แป๊บนึงใจเย็นดิ
ไปไปไป โอ้ย
มีตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางเลยโอ้อยู่ด้านหลังพวกเมฆเขาอะเดินไปตรงกลางเลย
โอ้ทำไมนิวโกงจังเลยนิวมีดาบเพชรสองอัน
เดี๋ยวมันชอบขโมย
อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงกลางสองตัวนี้เป็นทีมกันอยู่ตรงกลางเลย ดาบเพชรไฟสองทั้งสองคนเลย
คุณโชกุนครับคุณจะร่วมเข้าร่วม challenge นี้ไหมครับ หรือว่าไม่เข้าร่วมครับ
ไม่รู้แล้วแต่ได้หมดถ้าสดชื่น
โอ้ไปทีมบิ๊ก
คุณต้องเข้าร่วมครับ ห้ามห้ามพูดละนะครับ
เออ
ลดละตามมาที
ถ้าพูดคำหยาบใช่ไหม
ใช่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวถ้าจบตอนนี้เราก็จะปิดคลิปกันเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวอัดไม่พอครับ พื้นที่มันไม่พอ เอายังไงแล้วครับโอ้โหคุณเมฆอย่างนี้อย่างนี้
คุณเมฆโดนเล่นแล้วครับ คุณเมฆจะตายแล้วครับ
โอ้ คุณเมฆจะมองหรือเปล่าครับ คุณเมฆจะมองหรือเปล่า คุณเมฆมองหรือเปล่า คุณเมฆมองแน่นอนครับ คุณเมฆ
แฟนเหล็กครับแฟนเหล็กครับแฟนเหล็กจะหมดแล้วครับผมแฟนเหล็กจะหมดแล้วครับ
อู้อู้อู้ อู้อู้อีกคนนึงกำลังจะตายครับ อีกคนนึงกำลังจะตายเหลือหนึ่งครับ อีกคนนึงนิ้วนิ้วนิ้วเอาเลยนิ้วนิ้วนิ้ว
ดีมา
นี่อีกคนนึงอีก
อีกตัวหนึงนิวยิง
ก
คนนึงเจ็บ
ธนู
อีกคนนึงเจ็บ
นิวยิงธนูยิงธนูเร็ว
นิ้วเอ็นโพนิ้วเอ็นโพอ้าว
โอ้สวยนิวนิวเอ็นโพมาเก็บของ
ค่ะ นิ้วฆ่าคนเลยฆ่าคนเลย
ลาดลาดครับผมลาด
นิวค่ายเมฆเลยนิวมีดาบไฟอยู่นั่นเอานิวดาบไฟขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
นิวฆ่าเลยนิวนิวฆ่าเลยเอออนโบใส่เลยนิวอนโบใส่แล้วฆ่าเลย
โอ้ย อ่าเดี๋ยวเราจะฆ่ากันเนี่ยอย่าเราจะฆ่ากันนะ
ตอนนี้อยู่ในช่วง deathmatch นะครับดึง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 ยังไงครับยังไงโอ้โห
อือหือ
เรามาดูกันแล้วเขาติดพิษหรือเปล่าครับแต่ที่รู้ชื่อเขาโหดมากเลยครับเอาละโอ้โหทุกคนอย่างมองมาน้องออกอยู่ครับอย่าพี่เหมือนกันเลยครับนี่โอ้โหออกกันอย่างเมามันครับ ผมไม่ไหวผมไม่ไหวแล้วครับ ผมเลือกออกครับ
กูจะตายแล้ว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 อ่าจะตายแล้วจะตายแล้วยังไม่ตายหรอกเดี๋ยวเออเราจะไม่พูดคำหยาบแต่กับ
ตอนนี้ผมเหลือหนึ่ง ในตอนนี้นะครับ คุณ
นิวเกมเมอร์
นิวชนะนะครับ เราจะมาออกมาชมผู้ชนะกันหน่อยครับ มามาครับ
อันดับสองเก
มาคุณนิวครับมาครับ เราจะมาชมผู้ชนะกันครับ นี่ครับ นี่คือหน้าของผู้ชนะของเราเลยครับ
อเล็ก
แล้วคนที่แพ้ครับ ก็คือ
นูนูโชกุนแพ้ของล่าง
โชกุน
เฮ้ยไม่เกี่ยววันนั้นโดนไล่ฆ่าคนแรกโดยไม่สามารถดับเพลนั้นมาฆ่า
งั้นเดี๋ยวผมตัดเป็นประธานนะครับ
อืม
challenge นี้จะอยู่ตลอดเลยนะครับ ในช่องผมอาจจะลงช้าหน่อย
อืม
มาครับ เราจะมาปิดคลิปกันเลยทีเดียวครับ
เฮ้ยอีกรอบดิเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิปอีก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปไม่พอพื้นที่ไม่พอ
อืม สิบสิบนาทีแม่งใช้ใช้เวลาโหหลายชั่วโมงเลยครับ
มามาครับ ไปครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
อย่าลืมกดไลค์
ทุกคนทุกคน
กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามช่องไอ้ไผ่ด้วย ไผ่ท่าฟ้าไม่
แล้วก็ช่องเมฆแล้วก็ใครที่มีช่องก็อย่าลืมให้ผมนะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปครับ โอเคงั้นสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย